เสียงเครื่องเสียงก็ กลางคืนลึกๆเนี่ย เปิดดังตึ้มๆเลยนะเอา
เป็นเรื่องเป็นราว เป็นช่อเป็นช่อง รู้ไหมว่าเขาแอบถ่าย
อะไร
ยังงงอยู่เลยอะ
เอ้าแล้วพ่อไปเอามาจากไหนไอ้ไอ้ของอะไรของพ่อ
หายหมดแล้ว
ก็มันหายไปไงวะ
ไม่รู้หายหมดแล้วพ่อไม่สนใจ
เนี่ย
อืม
เออนี่มันก็เข้าตัว
นี่
อืม
โอ้กุมารทองได้มาจากเขมรเนี่ย มาจากไอ้
ได้มาจากไอ้คาม
อำเภอ อำเภอสังขะ
อืม
ไป
ได้มาเกิดคามให้
ไปอำเภอสังขะ
โอ้ได้มาจากซอกลาว
เออ
เออ
ได้มาจากสงคราม
ไม่ไม่ใช่นะไม่จากสงครามดอกคือสงครามนี่
เลี้ยงค่ะแกทำไมเป็นอย่างนั้น
พ่อลิ้นลิ้นลิ้นพ่อลิ้น
เลี้ยงทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
ลิ้นพ่อ
ก็เขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วก็มึงทำไมไม่สังเกต
ลิ้น ลิ้นแข็งพ่อลิ้นแข็ง
โอ้
อ่ะมา ได้ละอันนี้เป็นลูกบอล
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้ามือเจ้าไม้มืด
แกทำไมเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เห็นแต่ หูตา
อันนี้เป็นลูกทาโค
อีวันนั้นน่ะ
อันนี้
ไอ้สงครามน่ะ
เอ่อ เจ็ด เจ็ดแล้วก็
คือ
ศูนย์
มอไซค์มันคันเดียวน่ะ
ก็เก้าแล้วก็ศูนย์ศูนย์ศูนย์สามตัว
มันจะ ขน ญาติมันไปไม่พอมันเลยให้เขา
เออแล้วไม่มีอะไรเลย
ไปด้วยวันนั้น
ที่ให้พ่อพ่อไปอ่ะ
อืม
เออที่นี่ไป สังฆะเนี่ยที่นี่ ไปถึง บ้านหลังนั้น เป็นบ้าน
บ้านบ้านหลังไหน
อยู่กับสังฆะน่ะ
อืม
ที่นี่มัน
อย่าเพิ่งเอามือไปเด้อ
ยกสูงเลยแต่ ตีกระดาน ตีกระดานห่างๆอย่างนี้เป็นฝา
มา มาฟังประวัติศาสตร์พ่อครับประวัติศาสตร์
เออ แต่ที่นี่ เจ้าของบ้าน บอก เอ้า
เอามือไปนี่เลยไม่ต้องเอาไปเลย
ไม่ไม่มีอะไรให้หรอก มีอันนี้อะไรให้วะ
นิทานนิทานพ่อเล่าให้ฟัง
อืม ก็เอามา เอามาก็ไม่ได้เลี้ยงไม่ได้อะไรเนาะไม่ได้ซื้อน้ำนงน้ำแดงให้ เขากินจักทีก็มาใส่
เอ
นี่ เอ๊ะกลางคืน มาเปิดเครื่องเสียงดังตุ้มตุ้ม
เปิดเปิดเลยนะ
เออ อยู่ หัว
แล้วแม่รู้ไหมว่าเครื่องเสียงติดเครื่องเสียงดัง
ได้ยินหมดเลย
ก็รู้ก็ว่าแต่พ่อมึงเปิด
เนี่ย มีจริงเหรอนี่
อยู่เอออยู่หัวนอนตาเนี่ย
เออ ว่าตากันหน่อย
ตา
เนี่ย
ตาก็นึกว่า นึกว่าพ่อไปเปิดไง
อืม
ก็เลย ตาก็ไม่ไม่กล้ามาปิด
เฮ้ย
แล้วที่นี่ของอยู่ไหนล่ะที่นี่
ๆหายแกมันหายไปไหนไม่รู้
หาย ดื้อ
อย่าเพิ่งเอาไปไหน
กุมารทอง
โอ้ยรำคาญ
อืม
เจ้านี่ดื้อ
โอ้ย
เป็นทองเหลืองนะเป็นทองเหลือง
เดี๋ยวไม่ต้องตบความเลย
นี่ ความความยาวจะขนาดนี้
แล้วก็
มันทะเลาะกันแล้วนี่ มันทะเลาะกันแล้วสองแม่ลูก
ครบเลย
เออ ตบซะ ตบซะป้าบ <laughs> พอกูได้ช็อตเด็ดแล้ว